ไร่ชาที่ดีต้องปลูกในพื้นที่ที่ดี พื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดคือที่นี่คือไร่ชาเลาลีตำบลวาวีอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ชาเนี่ยเราต้องการเด็ดใบไม่ใช่เด็ดผล เพราะฉะนั้นตัวหน้าต้องสูง
วันนี้ฟาร์มกูรูสู่เส้นทางอาชีพกับปุ๋ยไข่มุก เราอยู่กันที่ดอยวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งปลูกชาคุณภาพดี มีชื่อเสียง ทั้งภายในและต่างประเทศ มีตำนานการปลูกชามาเก่าแก่กว่า 60 ปีแล้ว และวันนี้การทำไร่ชายังคงเป็นเส้นทางอาชีพที่ยั่งยืนของที่นี่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปพบกับเส้นทางอาชีพของผู้บุกเบิกการปลูกชาที่ดอยวาวีแห่งนี้ ภายใต้ชื่อ ไร่ชาเลาลีค่ะ
ผมคณิตเสวตโชค เจ้าของไร่ชาเลาลี ชื่อเลาลีนั้นจริงๆมันเป็นชื่อของเตี่ยผมนะครับ ดั้งเดิมในวาวีนี่จะมีชาป่าเต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นชาธรรมชาติ เตี่ยก็ชอบชาและลองทำเป็นชาจีน ก็ได้ชิมแล้วอร่อยมาก ก็เลยเริ่มทำเป็นไร่ชาเลาลี เตี่ยมองเห็นว่าที่นี่บรรยากาศก็ดี ดินฟ้าอากาศก็ดี สภาพแวดล้อมนะครับ เหมาะสมกับการปลูกชา ก็เลยปักหลักอยู่ที่นี่ 60 กว่าปีแล้วครับ มาถึงยุคผมนั้นไล่มาเริ่มเอาพันธุ์ชาจากไต้หวันมาเป็นชาอูหลงนะครับ ตอนนี้เราก็มีทั้งชาอูหลง ชาป่า ชาอาสัมทำชาเป็นหลายๆอย่างนะครับ ไร่ชาเลาลีนั้นเราปลูกในพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าไร่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
คุณคณิตนะคะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้ว่ากูรูของเรามีการจัดการในไร่ชาที่มีอาณาบริเวณถึงระดับพันไร่แบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราตามเข้าไปในแปลงปลูกชาของที่นี่ด้วยกันเลยค่ะ
ไร่ชาที่ดีต้องปลูกในพื้นที่ที่ดี พื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดคือที่นี่ไร่ชาเลาลีตำบลวาวีอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย
ไร่เลาลีเนี่ยมันดีและเหมาะสมตรงไหนอะ
พี่หน่อยลองมองดูสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
เป็นแต่ป่าไม้ธรรมชาติเลยสมบูรณ์ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเป็นพื้นที่ที่มีความสูงเหนือ ระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรขึ้นไป แล้วก็มีแหล่งน้ำด้วย
ต้นน้ำลำธารก็จะไหลลงมาตรงนี้แล้วเราก็
ครับไหลมาแล้วก็เก็บเราไปอ่างเก็บน้ำเก็บไว้
เรียกว่าเราไม่ขาดน้ำ
ไม่ขาดครับและปลูกชาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด
ที่สุดเลยนะ ค่ะ
เรามีการแบ่งแยกนะครับโซนปลูกชาอูหลงนั้นต้องใกล้แหล่งน้ำนะครับชาสามนั้นเราแบ่งเป็น2อย่างคือชาป่าคือดั้งเดิมมันมีอยู่แล้วก็ส่วนมากอยู่พื้นที่สูงนิดนึงและชาอัสสัมที่เราปลูกใหม่แล้วก็ต้องใกล้แหล่งน้ำด้วยกันนะครับ ชาป่าเนี่ยใช้เมล็ดขยายปลูกแต่อูหลงนั้นเราเอามาชำใช้เมล็ดไม่ได้มันจะกลายพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ชาอัสสัมเป็นชาปลูกใหม่พันธุ์นี้คือเราใช้เมล็ดชาป่า มาเพาะแล้วก็ปลูก ได้ประมาณ50กว่าปีแล้วนะครับเราต้องแต่งปีละครั้งครับชาอูหลงเนี่ยธรรมดาทั่วไปเนี่ยภายใน10ปีต้องทำเสาครั้งหนึ่งตัดแต่งกิ่งให้ต้นชาเนี่ยต่ำลงเหลือ30เซนติเมตรนะครับความรู้นี้เราได้จากผู้เชี่ยวชาญไต้หวันมาสอนให้นะครับ
เป้าหมายที่เราต้องทำสาวเขาเนี่ยบอกได้ไหมคะ
เพราะว่ากิ่งก้านของชานั้นนะถ้าเลย10ปีนี่มันจะแก่ต้องตัดเตี้ยแล้วเอากิ่งใหม่เพื่อที่จะได้ขยายพุ่มของต้นชา เมื่อเราเลี้ยงต้นเนี่ยสำคัญที่สุดเราต้องให้ปุ๋ย1เดือนต้องให้ครั้งหนึ่งอันนี้ที่เลี้ยงมาได้6เดือนแล้วนะครับ แล้วกิ่งก้านมันจะสูงไปเรื่อยๆครับ
เมื่อสักครู่บอกว่าต้องใช้ปุ๋ย สูตรปุ๋ยที่มีความจำเป็นในการส่งเสริมการเติบโตใหม่ ฟื้นต้นใหม่หลังทำสาว
แน่นอนครับ2577เหมาะสมที่สุดนะฮะ
ทำไมเราถึงเลือกสูตรที่มีตัวหน้าสูง แล้วก็ตัวกลางกับตัวท้ายต่ำ
ตัวหน้าคือแบบเราเร่งใบชาเนี่ยเราต้องการเด็ดใบไม่ใช่เด็ดผลเพราะฉะนั้นตัวหน้าต้องสูงถ้าสุดเสมอเนี่ยมันจะออกดอกแล้วก็ทำให้รสชาติมันหวานเท่านั้นเองตลอดมาผมก็ใส่ปุ๋ย 25 77 กิ่งก้านมันจะโตเร็วยอดมันจะโตเร็วออกมายอดชาก็สวยแล้วก็คุณภาพก็ดี คือหลังจากเราเลี้ยงต้นมาก็ประมาณสัก 6-8 เดือนดูว่าก้านสมบูรณ์ไหมแล้วก็จะแต่งทรงพุ่มให้เสมอไป แล้วก็สูงจากพื้นประมาณ 50-60 เซนติเมตร เราก็ต้องรีบใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะเร่งยอดชาให้ยอดชาสวยยอดงามคุณภาพดีผมก็ยังใช้สูตร 2577 ของไข่มุกนะครับสูตรนี้เหมาะสำหรับชามากที่สุด
เราจะไปดูการคัดสรรยอดชา ความสำคัญในการเก็บเกี่ยวเนี่ยช่วงเวลาในการเก็บ
ถ้าเป็นอัสสัมเนี่ยเราเก็บตั้งแต่เช้าถึงเย็นได้ แต่ถ้าอูหลงเนี่ยเช้าต้องให้แดดออกก่อน ก็ประมาณสัก2 โมงขึ้นไป แล้วก็ให้น้ำค้างในใบชาให้มันแห้งหน่อย เก็บเสร็จต้องรีบใส่ในกระด้ง แล้วก็เก็บไม่เกิน2 ชั่วโมง ต้องเอาไปที่โรงงานไปผึ่งอาสัมนี่ก็เหมือนกัน อย่าให้ใบชามันช้ำ เพราะอาสัมเนี่ยกลัวช้ำที่สุด
ค่ะ
ใบมันอ่อน เราจะจับแรงไม่ได้ การเก็บชาอูหลงนั้นเราเด็ดเป็น2วิธี วิธี1ยอด2ใบกับ1ยอด3ใบ ตอนนี้ผมจะสาธิตวิธี1ยอด2ใบนะครับ1ยอด2ใบนี้จะเด็ดนี่นะครับ1ยอด2ใบนะครับ ครับตอนนี้ผมจะเก็บ1ยอด3ใบสาธิตให้ดูนะครับ1ยอด3ใบ
การเด็ดยอดสำหรับชาอัสสัมนี้แตกต่างกับชาอูหลงไหมคะ
พันชาอาสามต่างกับชาอูหลง เพราะพันชาอาสามนี่แปรรูปเป็นชาหลายแบบเลยครับ แบบที่1 1ยอด2ใบ เพื่อจะทำชาผูเอ๋อแบบที่2คือ1ยอด3ใบทำชาฝรั่ง แบบที่3 1ยอด3ถึง4ใบ คือไปทำเป็นชาน้ำหรือว่าชาผง ตลาดมันกว้างมาก
ถ้าจะกล่าวถึงชา นับเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากธรรมชาติ อันเป็นที่นิยมมาแต่โบราณ โดยเฉพาะชาวจีนและญี่ปุ่น ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ที่นี่บนดอยวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง อยู่ท่ามกลางป่าเขาอันสมบูรณ์ อยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า 1,000 เมตร ประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่ดี ปราศจากมลพิษ และมีกรรมวิธีในการทำชาที่มีคุณภาพ ที่ทำให้ใบชาของที่นี่ได้กลิ่นหอม รสชาติดี ไร่ชาเลาลี ผู้ผลิตใบชาตรานกนางนวล
จากประสบการณ์การเรียนรู้ชา 60 กว่าปีนะครับไร่ชาเลาลีของเราได้ผลิตชามาหลายประเภทส่งไปทั้งต่างประเทศและภายในประเทศนะครับ สร้างชื่อเสียงให้เชียงรายและประเทศไทยเรา และเราก็ได้สร้างงานให้คนในพื้นที่ได้มีงานทำนั่นแหละครับเป็นความภาคภูมิใจของเราไร่ชาเลาลีนะครับ
ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน